มันมี inspire หรือมันมีอะไร คืออยู่ดีๆ คือสมัยเนี้ยถ้ายุคเนี้ยคนน้องๆ พี่ๆ หรือหลายๆคนมองเฮ้ย YouTube มันสร้างรายได้ แต่ยุคที่คุณเข้มทำเนี่ย ตอนนั้นมันพูดถึงรายได้หรือยัง หรือว่ายังไงมันมี inspire อะไรเราลุกขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอใช่เออ
พูดถึงอะไรฮะ เอาตามตรงเลยคือตอนนั้นนะผมก็เคยเหมือนรู้สึกไปฟังพอดแคสต์หรือว่า YouTube สักช่องหนึ่งครับพี่เหมือน
จับตรงเลยครับ อืม อืม
คุณภาววิทย์กลิ่นประทุมมั้งเขาบอกว่าเทรนด์ในอนาคต
อืม
ปี 2017 หรือ 2018 ไม่รู้อะผมก็จำไม่ได้แล้วนะเขาบอกว่า
อืม ครับ
เฮ้ยเทรนด์ micro influencer มันจะมาหรือว่าเทรนด์ที่มันเป็นเหมือนกับ
อื ม
ดาราเฉพาะกลุ่มดาราเล็กๆดารากลุ่มเล็กๆกลุ่มถ่ายรูปกลุ่มถ่ายวิดีโอ
อืม อืม
เออมัน
อืม
กำลังมาแล้วผมก็เลยมองว่าเฮ้ย เราจะทำอะไรกับมันได้บ้างว่าในจุดนี้คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชื่นชอบในการทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับอันนี้ครับพี่ผมเห็นครูแม่อายครับครูแม่อายของพวกเราที่เรารู้จักกันนะฮะ
อา
เหมือน
อาๆๆๆๆ
เขา แบบเหมือนเขาเปิดรายได้ให้ดูแวบๆอะผมเห็นแล้วก็คือขึ้นหกหลักเหมือนกัน
อา
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้นี่หว่าแล้วมันก็น่าจะมีโอกาสอะไรอีกเยอะแล้วมันเป็นเทรนด์ในอนาคตด้วยผมก็เลยกระโดดมาทำโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะก็ลองดูก่อนแค่นั้นเองถ้าพูดกันตามตรงก็
อืม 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 อืม
เงินเรื่องเงินก็ส่วนใหญ่ครับ
<laughs>
<laughs> ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคอ่ะมันเห็นเทรนด์ก็คือโอเคในเรื่องของตัว
ครับครับ
Micro Influencer ประมาณว่าเฮ้ยอาชีพนี้มันก็น่าสนใจเนาะขณะเดียวกันเนี่ยคือถ้าเห็นแค่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีตัวขับเคลื่อนอีกตัวก็คือในเรื่องของรายได้เข้ามาเป็นตัว drive เนี่ยก็อาจจะยังไม่ยังขยับว่างั้น
ใช่ครับพี่ก็นั่นแหละครับพอเห็นปุ๊บผมก็เลยเอาละลุยเลยประมาณนั้นครับพี่เจครับ
อา โอเค อา อาๆๆโอเคโอเคอาแล้วตอนเราเริ่มทำพอมาเริ่มทำนั้นก็คือจับในโหมดที่เราถนัดก่อนแล้วทีนี้เป็นยังไงต่อครับ
ใช่ คือจริงๆพอเราจับในโหมดที่เราถนัดอ่ะมันคือผมใช้เวลาค่อนข้างนานครับพี่ด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เฮฮาหรือว่าไม่ได้แบบทำคอนเทนต์เหมือนดาราที่แบบตลกโปกฮาหรือว่าอะไรที่มันแบบคนชอบดูอะไรเยอะผมเป็นคนที่ถ้าใครรู้จักผมผมจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างนิ่งๆด้วยครับพี่แล้วก็เป็นคนที่อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรางั้นเราทำอะไรดีที่เราจะทำคอนเทนต์ได้
อืม อืม อือๆๆๆ ครับ อืม
ได้ดีด้วยแล้วก็ได้บ่อยด้วยมันก็เลย
ครับ อืม
มาตกที่ตัวพวกการสอนทำ website พวกสื่อการสอนอะไรต่างๆเพราะว่าผมมองว่าเฮ้ยสมมติถ้าเราได้เตรียมตัวในการสอนหรือว่าเราได้เตรียมตัวในการใช้โปรแกรมหรือว่าการทำ
อืม ครับ
PowerPoint อะไรพวกเนี้ยเฮ้ยผมสามารถสอนได้นะตาม
อืม
structure ที่ผมวางเอาไว้แต่ถ้าให้ผมแบบมาถึงผมลุยเลยโอ้โหผมก็เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรว่ะมันก็แบบนิ่งๆอ่ะใช่ไหมแต่ถ้าเราแบบเฮ้ยเราได้เตรียมตัวเราได้เตรียมตัวคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่จะให้กับผู้คนอ่ะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยทางนั้นน่ะน่าจะเหมาะสำหรับผมในการที่จะสอน
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม
ก็เลยได้เริ่มต้นมาลองทำตอนแรกผมก็ทำพวกคลิปท่องเที่ยวนะถ้าพี่เกียรติดูไอ้คลิปของผมในช่วงแรกๆก็จะเป็นคลิปที่ผมไปเที่ยวนู่นนี่นั่นแหละแต่ก็ด้วยความที่มันก็อาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ
นะก็ค่อนข้างน่าเบื่อผมก็เลยเอ้ยอย่างนี้เราทำไงดีผมก็เลย
อืม อืม
งั้นเราลองเริ่มทำพวกการตัดต่อวิดีโอไหมเพราะว่าการตัดต่อวิดีโอก็เป็นเทรนด์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเทรนด์ของการทำ
ครับ
YouTube มาใช่ไหมครับซึ่งคนเขาก็ต้องตัดต่อวิดีโอกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อือฮึอือฮึ ถูกครับอืม
ผมก็เลยมองว่าเอ้ยงั้นอย่างนี้งั้นผมก็ทำไอ้คลิปท่องเที่ยวของผมอยู่แล้ว แล้วทำไมระหว่างที่ผมทำคลิปท่องเที่ยวอ่ะผมก็เอาไอ้ความรู้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมาแบ่งปันไปด้วยเลยสิเหมือนแบบเฮ้ยไหนๆผมก็ทำอยู่แล้วผมก็เอามาทำคลิป
อืม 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 อืม
เพิ่มไปอีกเหมือนผมก็ได้คลิปท่องเที่ยวด้วยได้คลิปไอ้ตัวตัดต่อวิดีโอด้วยก็เหมือนแบบอ๋อมันก็ได้มาอีกสอืง
อืม อ ม
สามเรื่องในการทำอะไรแบบเนี้ยใช่ใช่ใช่ก็เลยได้เริ่มต้นมาในเรื่องของตัวตัดต่อวิดีโอซึ่ง
อีก2 ซอสครับอาๆครับอืมอืมๆ
มันก็เป็นสัดส่วนใหญ่เลย <laughs> เพราะว่าเหมือนผมรู้สึกเฮ้ยพอผมทำตัดต่อวิดีโอผมก็รู้สึกชอบนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมสอนแล้วคนก็ ชมอ่ะเออพอคนชมปุ๊บผมก็เอ้ยงั้นผมแสดงว่าผมสอนรู้เรื่องนี่หว่าผมก็เลยค่อนข้างทำมาเรื่อยๆในเรื่องของพวก
ครับ อาๆ ครับอืม
การทำสื่อการสอนหรือว่าการใช้งานอะไรต่างๆพวกเนี้ยครับพี่เกียรติผมก็เลย
อืม
มาแบบนั้นเลยครับพี่
มาแบบนั้นนะถามเป็นไอเดียนะ
<laughs> เป็นเรื่องของการสอนครับ
ครับถามเป็นไอเดียก่อนก่อนที่เราจะเข้าหลักการวิธีการในการที่เริ่มต้นเนาะ
ได้ครับ
ทำมานานไหมอะกว่าเราจะมีลักษณะของตัวพิน มาส่งมาให้เราแล้วก็มีเช็ก ส่งใบแรกมาให้เราเงี้ย
อ๋อไอ้เช็คที่โอ้โหผมจำไม่ได้แล้วครับพี่เช็ค
แสดงว่านาน
ที่มันเป็นเช็คซะ
อาๆๆๆอาๆๆๆๆๆ
นานนานนานมากเลยครับนานแต่น่าจะราวๆสักโอ้โหกว่าผมที่จะสร้างรายได้ได้ประมาณน่าจะ3 ถึง 6 เดือนผมจำไม่ได้ว่า ประมาณเท่าไหร่เนาะแต่คือไม่ใช่แบบ
อืม อืม
ทำปุ๊บแล้วปังเลยแน่ๆคือแบบ
อืมอืม
พอผมจำได้ว่าพอผมทำเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องเอาคลิปนั้นน่ะมาโพสต์ใน Facebook ตัวเองแล้วก็ไปหากลุ่มไปขอเขาโพสต์อะไรแบบเนี้ยเพราะว่า
ครับ
คือตอนแรกที่เราโพสต์คอนเทนต์ลง
อืม
YouTube เนี่ยยังไงคือ YouTube อะมันก็ไม่รู้ว่าคลิปเราดีหรือเปล่าด้วยพี่ เราก็เอ้ยเราจะต้องดึง
อืมอืมอืม
traffic มาบางอย่างเพื่อที่จะให้คลิปของเราเนี่ยมันมี resource พอที่จะให้
อืม
YouTube ได้รู้ว่าคลิปเราดีนะเว้ยประมาณเนี้ยก็เลยต้องไปฝากอยู่
ครับๆอืม
Facebook ต่างๆหรือว่าแชร์ให้เพื่อนแชร์ต่างๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ช่วงนั้นก็ค่อนข้างสามประมาณสัก3 ถึง 6 เดือนครับกว่าที่จะเริ่มดังขึ้นมา
อืม
ไม่ค่อยดังหรอกแต่หมายถึงว่าเริ่มมีคนติดตามครับ
เริ่มมีรายด้งรายได้ โอ